โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้ในที่ที่จะสั่งศูนย์นะ โอเค วันนี้ผมจะมากินขนม อ่ะเดี๋ยวให้ดู เห็นไหมอ่ะ นี่ครับ นี่คือขนมของผมนะครับ นี่ขนมพี่ผมอันนี้ก็แมวเอาไว้กินขนมทอดกรอบไปแล้วเล่นแล้วเล่น แมวเอาไปทอดมันไม่ดีนะ โอเคมา ซึ่งอันนี้ เนี่ยเนี้ย ตามจริงอ่ะผมไม่กินไอ้รสเผือกนั้นไม่เคยกินอ่ะ ผมกินแค่รสช็อกโกแลตนะ อืม โอเค คือว่างจริงๆอ่ะค่อยมาทำแบบนี้ โอเค นี่ กินแบบ <coughs> ได้อยู่ได้อยู่กินอ่ะ อืม เขาใส่น้ำตาล น้ำตาลเยอะมาก น้ำตาล น้ำตาลเยอะจริงๆ น้ำตาล มันแบบ น้ำตาล <laughs> น้ำตาล อืม มันก็แบบ อืม ออกรสแบบ รสเผือก มีรสเผือกอ่ะ อืม แล้วมันเผือกนะแต่เขาใส่น้ำตาลเยอะ กินได้กินได้ แต่ช็อกโกแลตก็ยังอร่อยกว่านะ เดี๋ยวถ้าร้านค้าเขามีเดี๋ยวผมซื้อมากินให้ดู แป๊บเดียวหมด เสียงเปลี่ยนเรา เอ๊ะ ไม่รู้ได้ยินไหมอะ ถ้ากินกันส้นตีน อันต่อไปก็เป็นเพียวริคุนะครับทุกคน เพียวริคุรสลิ้นจี่นี่ผมชอบมาก เจ้าของร้านเห็นผมกินบ่อยๆนะ นั่นแหละ ซื้อมาลังนึงอ่ะ บอกเลยว่า สามอาทิตย์หมด <laughs> แป๊บเดียวก็หมดนะครับ วันหนึ่งผมซื้อวันละสองสามขวดนะ อืม แล้วก็แบบ เขาเรียกว่า ถ้าบางทีอ่ะ บางทีนะ ถ้าผมไปซื้อเองอ่ะ ผมซื้อสี่ห้าขวด เออ มันเยอะนะ มันเยอะนะ โอเค โอเค มันออกรสเปรี้ยวๆหวานๆนะ อืม เปรี้ยวๆหวานๆแต่ถ้า ทุกทุกคนกินกับ นี่นะ เออ โดนัทเค้กรสช็อกโกแลตนะ ถ้าคนกินกับโดนัทเค้กรสช็อกโกแลตนะ มันจะออกขม ออกขมนะ อืม โอเค มันออกขม นี่ผมกินหมดได้ไม่ถึงนาทีนะบางทีอะ เหลือไว้กินวันพรุ่งนี้ผมมีสองขวด เรอเรอ ต่อไปอันนี้นะเป็น เออ เป็นขนมปังรสเผือกนะ ไม่รู้อันวันนี้มาแบบทำอะไรคือ หิว ผมหิวตอนงานดึกเยอะนะครับ อืม เขาบอกว่ากินตอนกลางคืนอ่ะ กินอะไรก็ตามอ่ะ ยกเว้นข้าวหรืออะไรพวกเนี้ย กินข้าวเยอะก็ไม่ดีต่อสุขภาพ แต่ถ้ากินข้าวน้อยก็ไม่ดี แล้วกินแบบพอดีพอดีอ่ะ โอเค ได้ละ โอ้โห กิน กินไม่ต่างกันนะเมื่อกี้เลย ค่อนข้างที่จะ อันเนี้ยเหม็น <laughs> เพราะมันเหม็นนะ ถ้าถ้า คนที่ชอบเผือกอาจจะบอกว่าหอมนะ แต่ผมแบบไม่ค่อยชอบเผือก อืมหื
น้องนี่ไปนี่ให้ดิเครื่องชาร์จ
เดี๋ยวเวลาแป๊บนึงนะครับ ขอเวลาแป๊บนึง
มีตัวไหมเลย นะ ข้ามไหมตามหัวชาติไปไหมตามตามหัวต่างชาติไหม โรไม่ทำน้ำสิ
ผมเคยเห็นในอนิเมะนะเขาใช้แบบ ฮะอนิเมะน่ะจะเป็นพวกแบบ เรียนแบบม.ปลายมัธยมหรือ เออเรียน อะไรวะ high school อะไรพวกเนี้ย ในอนิเมะนะเขาจะแบบ รีบๆอ่ะจนเขาแบบ นี่อนิเมะนะ เขาจะหยิบขนมปังฟุบ เอายัดใส่ปากแล้วก็วิ่งไปเลยนั่นแหละ แบบ
ไม่นะ
เป็นเพลงปกไม่เป็นเพลงปกก็ตาม
เอาไปฉายไปด้วย
ตอนเปิดเรื่องก็ตาม หรืออะไรก็ตาม
โรงเรียนเสร็จยังอ่ะ
เหมือน
ถึงไหนแล้วอ่ะ
มันมีนะหนังต่อสู้อะนะเบิด
อยู่ตรงไหน
การ์ตูนหรืออนิเมะต่อสู้อะ มีนะแบบ ตอนเปิดมาฮะ
มันเปิดได้ไฟฉาย
อนิเมะรีบอร์นอะ ใครรู้จักมั่ง ไอที่มันเป็นแบบ
ทำไมแม่ไม่เอาไฟฉายไปด้วยอ่ะ
ซึนะฮะ แหวนมองโกเล่อะเออนั่นแหละ
สว่างเหรอ
เออตอนตอนเปิดในประมาณ เออซีซั่นสองหรือซีซั่นสามนี่แหละมีนะแบบซึนะจะแบบ วิ่งไปแล้วก็หยิบขนมปังแต่ไม่ใช่ขนมปังแบบนี้นะเป็นขนมปังแบบแผ่นสี่เหลี่ยม แล้วก็วิ่งไปเลยนะอืมนั่นแหละ อย่าง โอ้ย เริ่มอิ่ม อิ่มว่ะ แล้วก็อันนี้เป็นเรื่องนึงถ้าเรากินน้ำ ระหว่างที่เรากินแบบ พวกขนมหรืออาหารอะไรพวกนี้มันจะรู้สึกอิ่มไวนะ ถ้าเป็นน้ำเรานี้ยิงแล้วใหญ่เลยคือ แนะนำนะ ให้ทุกคนอะ ไป กินอะไรให้เสร็จก่อนที่จะมากินน้ำอัดลมอะถ้านั้นจะแบบน้ำอัดลมทำให้อิ่มไวมันมีแก๊สในท้องอะเออน่ะ แก๊สในท้องนั้นจะแบบทำให้แก็บท้องท้องแบบของเหมือนมีอะไรเต็มอะแล้วมันต้องดันอะไรออกมาถ้ากินน้ำอัดลมเข้าไปเยอะๆนั่นแหละอืม คือแบบกินกินยากมากอะเนี่ย อ่ะ อ้าวตาย โอเคงั้นก็อย่าลืมนะครับ ว่าผมเปิด คิว แอนด์ เอ ตลอดนะครับคือสามารถคอมเมนต์ใต้ล่างนะผมไม่ได้เปิดเป็นแชทหรือเป็นเฟซอะไรนะ เพราะให้ถ้าใครมีอะไรอยากจะถามก็ พิมพ์ด้านล่างคลิปแล้วก็ ตอนที่จะพิมพ์ก่อนจะพิมพ์เขียนเขียนว่า คิว แอนด์ เอ นะก่อนที่จะนั้นผมค่อยมารวบรวม คิว แอนด์ เอ ค่อยนั้นนะ โอเค โอ้ย อิ่ม ไม่คือเรื่องอะ กินไม่ลงจริง กินไม่ลงจริง ไอ้เนี่ย ไอ้เนี่ยกินไม่ลง น่าไอ้ไอ้เผือกเนี่ย เนี่ย แป๊บนึง กล้องยังไม่เห็นอะ ไหนว่านี่ไงเผือก เผือกกิน กินไม่ได้จริงๆ ไม่รู้เป็นไร อันนี้ผมถ่ายแนวนอนนะ โอเค เดี๋ยวอันนี้ค่อยเอาไปทิ้ง กินไม่ได้ อันนี้กินไม่ได้ โอเค ต่อไปอันนี้ผมเป็น เออ สิ่งที่ผมค่อนข้างจะชอบนะคือ ขนมปังถั่วนะ อันเนี้ยผมเริ่มชอบนะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเล่าที่มาที่ผมชอบถั่วในขนมปังให้ฟังนะ มันมีวันหนึ่ง ผม เออ ตอนนั้นมีแม่ผมพ่อผมแล้วก็ผมนะขับรถจะกลับบ้าน แล้วมีซาลาเปา นั่นแหละ พ่อบอกว่าซาลาเปาสีดำคือซาลาเปาไส้หมา <laughs> นะ เออ แล้วผม แล้วผม จากนั้นแม่ผมก็ อย่า อย่าไปเชื่อนะ คือซาลาเปาไส้ถั่ว เพราะผมได้กินซาลาเปาไส้ถั่วแค่คำเดียวเท่านั้นแหละ ปากพองร้อน <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น ผมได้กินซาลาซาลาเปาไส้ถั่วนะ มัน ผมรู้สึกว่ามันอร่อยดีนะ อืม มันอร่อยนะ อืม มันอร่อย มันอร่อยมาก อันนี้มีงาดำด้วยนะเนี่ย เมื่อก่อนผมไม่ชอบกินไปพวกงาดำเลยพวกนี้นะ โอเคมา มาลองกินกันเลย อันนี้ผมอาจจะกินเร็วก็ได้ใครไม่รู้ <sighs> แต่รู้สึกแน่นท้องยังไงไม่รู้ เพิ่งกินโอวัลตินมาเมื่อกี้ อืม เออ แล้วอันนี้คือ ผมอาจจะไม่ค่อยได้แบบถ่าย ถ่ายคลิปไปนู่นไปนี่นะปัน อืม เออ นี่ได้แล้วได้แล้ว ดู นี่คือแผลนะ นี่ แผลหมูกระทะ โอเค แผลมันเป็นแผลหมูกระทะนะ เออ ไม่รู้ผมไปทำแบบ ผมจะไฟมันแรงเกินนะ เขาเลยยกหมูกระทะ แบบน้ำหมูกระทะออกมาแต่ยังไม่ได้ใส่เลยนะ มันยังไม่ได้ใส่อะไรเลยนะ เออ ดังนั้นนะผมไปเอาขี้เถ้าอ่ะจะมาดับไฟนิดนึงใช่ไหม แล้วผมเอาขี้เถ้าดับไฟเสร็จปุ๊บ รู้ไหมเกิดอะไร ผมเดินถอยหลัง แล้วไปเหยียบ แล้วจากนั้นผมก็ดิ้นชักดิ้นชักงอนะ แล้วทำให้เกิดแผล มัน มันขูดนิดนึงอ่ะ เออ มันไม่เจ็บนะ แต่มันจะแสบ อืม ตอนนั้นน้ำตาลินนิดนึง แต่ แต่แสบจริง แสบจริง เขาไม่ได้เอาว่านหางจระเข้มาทานะ เอาน้ำมันพืชมา แบบเอาน้ำ เอาน้ำมันพืชเทอ่ะ คือแบบเทรอบขาแบบ แต่น้ำมันพืชมันก็ไม่ได้เลวร้ายนะรู้สึกแบบมันนุ่มๆดีอะเออ มา มากินต่อเลยดีกว่านี่ ก็จะเป็นอย่างนี้นะ นี่ ซาลาเปาไส้ถั่ว โอเค อืม อร่อย อร่อยอร่อยอยู่ อร่อยอร่อย อร่อยแต่รู้สึกอิ่มแล้วอืม แล้วกินให้หมด โอ้ยยอด
นอกมาต้องยุ่ง
แป๊บนึง
ยุ่งเต็มนั่งเท่าเลย
อืม โอ้ย
เอาเอาเอาปั๊บเรื่องนะดิ นี่นะ เอานี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาพักดอก
โอเคกลับมาอีกแล้ว ถั่วออกของผมไป หรือมันอยากจะแบบมีปฏิกิริยากับ น้ำลายไหล กับเผือกก็ได้ ไม่แน่นะ เราจะเป็นเพราะน้ำลิ้นจี่ ถั่วบางทีผมก็เป็นนะ ถั่วหมดอายุยังวะเนี่ย พี่ครับเอ้ยพี่อ้อนมันเดือนดีเดือนที่เท่าไหร่
อะไร
มันเดือนนี้เดือนที่เท่าไหร่
เมษา
เนี่ยเดือนเดือนที่เท่าไหร่
สี่
เดือนที่สี่โอเคยังไม่หมดอายุ นี่สองเดือน
อะไร
เนี่ยเนี่ยมันแบบแปลกๆฮะ
น้ำมันเดือนแรก
เดือนหก
บาทำอะไรดิ ล็อกเลย วันที่หกเปล่า
เนี่ย
วันที่หกเปล่า
ตัวขนาดเป็น ศูนย์หกจุดศูนย์สี่จุดยี่สิบ
เออวันที่หกเดือนนี้
วันนี้วันนี้วันที่
วันนี้วันสุดท้าย
ฮะ
วันนี้วันที่หก
โอ้ ตาย ทุกดียังกินได้วันพรุ่งนี้กินไม่ได้แล้ว <laughs> เกือบท้องเสียแล้วถ้าซื้อมาพรุ่งนี้อ่ะ ตายกูตาย แล้วพี่อ้อมยี่สิบมีคืออย่าง
สองพันยี่สิบเลย
ตัวสุดท้ายสองพันยี่สิบ
พอซ่อพอซ่อ
เกือบได้กินของหมดอายุ
ก็จะเป็นน็อต แหวน อันนี้ก็ จะเป็นน็อตตุ้มๆนะคะ เดี๋ยวตัวที่สั้นที่สุด นะคะตัวที่สั้นที่สุดไว้ตรง แจ แล้วก็ตัวบูจะเป็นสีขาว
โอเคงั้นก็สำหรับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวที่หลังผมจะไป เพิ่มท้องให้มากกว่านี้นะ จะได้กินของเยอะๆ โอเค บ๊ายบายครับสำหรับคลิปนี้